เทศบาลเมืองน่านจัดงานหนาวนี้กระซิบรักที่น่าน ปีที่ 12 ร่วมพิธีบุญมงคลณดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมืองเก่าน่าน สัมผัสวิถีชีวิตคนน่าน ที่ข่วงเมืองน่านเทศบาลเมืองน่านร่วมกับสำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเมืองเก่า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานน่าน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน สายการบินไทย แอร์เอเชียสถานีน่าน เครือข่ายอปท.น่าน ธนาคารออมสินและองค์กรภาคีเครือข่ายการท่องเที่ยวเมืองน่าน พร้อมกันร่วมกิจกรรมเติมรักให้ยั่งยืน จัดงานหนาวนี้กระซิบรักที่น่านปีที่ 12 นำประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมพิธีมงคลทำบุญตักบาตรสืบชะตาคู่รัก บายศรีสู่ขวัญคู่รัก นั่งรถรางชมเมืองเก่าน่าน ณ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมืองเก่าน่าน ลานข่วงเมือง นายสุรพล เธียรสูตร นายกเทศมนตรีเมืองน่านกล่าวว่า น่านเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือตอนบนที่ยังคงมีกลิ่นอายของวัฒนธรรมท้องถิ่น และมีไมตรีจิตของชาวบ้านในการต้อนรับแขกผู้มาเยือน อีกทั้งยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณสถานที่ทรงคุณค่า มีความงดงามโดดเด่นทางด้านศิลปกรรมทุกแขนง ทั้งทางด้านสถาปัตยกรรม ประติมากรรม และจิตรกรรม ที่มีเอกลักษณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพจิตรกรรมฝาผนังเก่าแก่ของวัดภูมินทร์ที่แสดงถึงเรื่องราวในอดีต วัฒนธรรมวิถีชีวิตของชาวน่านที่ผ่านมา ภาพจิตรกรรมฝาผนังของวัดภูมินทร์นั้นมีภาพหนึ่งที่ได้รับความสนใจจากผู้คนที่ได้ไปชื่นชม นั่นคือภาพปู่ม่านย่าม่าน ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นผลงานที่ประณีตโดดเด่น มีลักษณะเป็นภาพชายหญิงกำลังกระซิบสนทนา จนถูกขนานนามว่าเป็นภาพกระซิบรักบรรลือโลก นอกจากนี้ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดทั้งทางด้านองค์ประกอบภาพและอารมณ์ความรู้สึก ทั้งนี้เทศบาลเมืองน่านได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวภายใต้โครงการหนาวนี้กระซิบรักที่น่าน ที่ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่องในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวจังหวัดน่าน ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาของฤดูหนาว ผ่านต้นทุนทางศิลปะชื่อภาพกระซิบรัก เป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดน่านและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมเติมเต็มความรักความสุขความสนุกสนาน และความเพลิดเพลินในงาน หนาวนี้กระซิบรักที่น่าน ในระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 มกราคม 2567 ซึ่งจะจัดขึ้นที่ลานข่วงเมืองน่าน และบริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเทศบาลเมืองน่าน ในรูปแบบการรับประทานอาหารขันโตกพื้นบ้าน ซื้อสินค้าพื้นเมือง ชมการแสดงทางวัฒนธรรม การแสดงแบบเครื่องเงินและผ้าทอเมืองน่าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยว ส่งเสริมรายได้ สร้างโอกาสทางการท่องเที่ยวแก่ประชาชนทุกกลุ่มอาชีพ เสริมสร้างภาพลักษณ์ของความเป็นเมืองเก่าที่มีชีวิตของจังหวัดน่าน น่าน นครแห่งความสุข เมืองเก่าที่มีชีวิต จบการรายงานข่าว สำนักข่าว สยามนิวส์